สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อแม่พันธุ์ ลืมครับ ย่างมาฮอดสิฮอดบ้านแล้ว บ่ได้คิดพ้อจังซี่ว่าถ่ายคลิปยาวๆ โอ้ สั่นคือเก่าแล้วมื้อนี้ สั่นคือคนถ่ายคือเก่า ฮะ <coughs> โอ้ แหบคอแท้เนาะครับเนาะ มันแม่นโควิดหรอบ่ <coughs> นี่ก็เป็นศูนย์กักกันครับ ควบคุมโรค ออกเป็นตาย้านนี่ครับนี่ ศูนย์พักคอยครับ คอยโควิดนะ เฮ็ดไว้ได้ใส่อีหลีครับ ใส่หลายรุ่นแล้วครับนะ โควิดรอบ 3 แล้ว ก็ โอ้ บ่ได้เอาจักรยานมาครับนะ จักรยานบ่มีครับนะ อาจจะโยกเยกครับนะ กระแทกกระแทก เบิ่งแล้วอาจสิตาลายจักหน่อย จะมีคอกพ่อเตครับ พ่อเตกับพ่อบัตรไปก่อน แล้วก็พ่อเนียง SanMinifarm แล้วก็ตามด้วยแม่พันธุ์ครับนะ หลบรถกันครับ รู้สึกว่าจะมีรถตามหลังมา เอ้า อันนี้มาหยังครับ เอารถ รถหลายอีหลีครับ หงายง่องๆ เลย มันก็จะเก็บไปเรื่อยๆ ครับเนี่ย อาจจะได้ยาวอยู่ประมาณจัก 5 นาทีอยู่ครับเนี่ย น่าจะบ่ทันพ่อเตนะ พ่อเตออกไปด้านหน้านะ พ่อเนียงตามไป พ่อเตเลี้ยงคนเดียวครับ สองคอกนะครับนะ พ่อบัตรนำ นายแบงค์ก็ว่าปวด นายเบนก็ว่าปวดขา ปล่อยพ่อเตสาวครับ แล้วก็สลับกันนะครับนะ อาจจะสลับกัน เอ้า ใครล่ะครับ อาจุ๋มครับ ฮะ ไผ รถผู้ใดเกาะ มาจากดอกสามหัวมัน
มันคือสิป้ายแดงคือบ่ออกเลย
ป้ายแดงก็ใส่ได้โดนเติบอยู่เด้ แล้วแต่คนที่เอาออกบ่ออก บางคนมักป้ายก็เอาไว้ได้ปีหนึ่งก็มี อยากได้แดงตลอดจังซี่ไง มาอีกแล้วครับ รถเยอะครับ รถเยอะ เอ้า คอกพ่อเนียงละ บ่ทันครับ บ่มีรถจักรยานครับ ได้สองคอกสุดท้ายนี่ล่ะ กับภาพบรรยากาศเข้าปากทาง เข้าคอกเลยละกันครับนะ ถ้าบ่เกิดขัดข้อง แบตเตอรี่อาจจะหมดนะครับนะ ไปเลย เอ้ย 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 โอ้ รู้สึกว่าเครื่องร้อนอีกแล้วครับ ไป เอา เจ้าของฟาร์มหมูครับเนี่ย <laughs> อำนาจ บาตรใหญ่ครับ ตอนนี้ไม่ได้ถือบาตรครับ ขับซาเล้ง เข้าไปแล้วครับ เอ้า พ่อเนียงเข้าไปแล้ว พ่อเนียงเข้าไปแล้วครับ ก่อนเพื่อนเลยครับนะ เอาก่อนเพี้ยนครับ ก่อนเพี้ยน <coughs> ว่างเหลืออีกสองกองครับ น่าจะโมบอยู่ครับ นี่รถประจำตำแหน่งเพิ่น เพิ่นครับ อัดคอกเรียบร้อยครับ เอ้า เบิ่งกองก้นอัดคอกจักบาทเบิ่งนะ เอ้า คัดไปที่สอง ไม้ที่สาม ตามด้วยไม้ที่สี่ เรียบร้อยครับ ไปนำงัวกันนะ คอกเพิ่นมี เอิ้นหยังเนาะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับนะ <coughs> โอ้ย บรรยากาศดอกไม้เฮา ศาลาหมู่ 13 นะฮะ ศาลากลางบ้านหมู่ 13 ปกติเป็นศาลากลางบ้าน เป็นศาลาหลัก ก็จะแยกเป็นสามหมู่ครับนะ ก็จะเหลือหมู่ 13 อยู่บนนี้คือเก่า นั่นก็เป็นหมู่ 6 หมู่ 6 หมู่ 12 สามหมู่ครับนะ หมู่เจ้าหมู่ข่อยอีกก็เป็นห้าหมู่พอดี อ่ะ โสไป นี่ก็เป็นหลักบ้านนะ หลักบ้านเตย ศาลากลางบ้านเก่าเนาะ ให้เงาเจ้าของไปนำ เฮ้ย เป็นสุดซานสุดซานจักหน่อยครับเนาะ ถนนหลักแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จังหวะ เฮ้ย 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 ไปดู ไป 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 ออกเลย ออกเลย ว้า แยกโซนเรียบร้อยครับ แบ่งกลุ่มเหลืออยู่สองนี่ครับ เฮ้ย ดูรถด้วย ดูวัวด้วยครับ เฮ้ย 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 ไป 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 ครับ เอา ทางนั้นก็เรียบร้อยครับ ครับ อันไหนครับ
ไปปิดประตูเร็วๆ ไปปิดประตูบัด
ไป ไป เข้าเร็ว เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปเร็ว ไป ไป คอกเร็ว คอกเร็ว ไป เอา เป็นเสื้อผ้าเต็มเลยบาดนี่ ไป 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 เฮ้ย เฮ้ย เอา คอก คอก เอาเลย เอาไป เฮ้ย เฮ้ย เอาเลย เอาแม่ นั่น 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 เฮ้ย เฮ้ย เอาคอก เอาคอกมาไล่งัว เอาคอกไล่มา นั่น นั่น เฮ้ย ไปมา อันหน่อย ย่านงัวอีก ไป ไป คอก เอาไป ไปเร็ว ไป เข้าไป <coughs> ไป ไปมา นี่ก็กำพร้าน้อยครับ ไป เอาไปคอกเร็ว อย่าไปใกล้มันสิเตะ อย่าไปตีครับ มันสิเตะ ไปพุ้น ไปพุ้น หลบออก ออก ไป ไป เอาครับ เดี๋ยวอัดคอกครับเนาะ เพราะว่ามันจะเข้าไปช่องเล็กๆนะครับเนาะ ของคูดบ้าน ถ้ามันยืนขวางอยู่มันจะเข้าบ่ได้ครับเนาะ เพิ่นย้านเนาะ มื้อนี้พอส่ำนี้ครับนะ ฮอดคอกแล้ว ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ